เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Toyota Vios คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนสวิตช์เพชเชอร์นะคะ แล้วก็ไส้กรองไดเออร์ ตอนนี้ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าพัดลมทำงานนะคะ ตามระบบนะคะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถ Toyota Vios นะคะ จัดการเปลี่ยนอะไหล่ให้เรียบร้อยนะคะ คอมตัดนะคะ คอมทำงานค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ อุณหภูมิภายในรถตอนนี้อยู่ที่ 11 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอก 35 องศาค่ะ พัดลม speed 1ทำงานนะคะ พัดลม speed 2สั่งงานที่ประมาณ 225 นะคะ คอมตัดนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนสวิตช์เพชเชอร์ 1 ตัวนะคะ พร้อมกับเปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์ที่อยู่ภายในกระบอกด้านข้างแผงกรองแอร์ภายในรถเติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ ตั้งค่าความเย็นสุดเปิดพัดลมอยู่ที่ speed 3 อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 10 องศาแรงลมที่ออกมาอยู่ที่ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภายในรถนะคะก็จะมีเปลี่ยนกรองแอร์ใหม่ 1 ชิ้นนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 88933 นะคะ หรือ 88,933 กิโลเมตรค่ะ จัดการปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยทั้งสองฝาค่ะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ สภาพน้ำที่ออกมาค่อนข้างดำนะคะ
รถ Toyota Vios นะคะ ผ่านการใช้งานมา 88933 หรือ 88,933 กิโลเมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คแรงลมที่ออกจากช่องลมค่ะ เปิดพัดลมมาที่สปีด 4 ค่ะ แรงลมที่ออกมาก็ได้อยู่ที่ 20-21 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ถือว่าลมแรงอยู่นะคะ ลองลดมาที่สปีด 3 ลดมาที่สปีด 3 แรงลมที่ออกมาก็อยู่ที่ 14 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปรับมาที่สปีด 2 ค่ะ แรงลมลดลงมาเหลือที่ประมาณ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนนี้ปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่ประมาณ 11 โมงนะคะ
นั่งเล่นโทรศัพท์คุยโทรศัพท์ปิดเครื่องรอกัน คนรถทำงานได้เลย
คอมแอร์ตัดค่ะ
เปิ้ลถึงให้ไว้แค่ บางมือ ปี แต่รถ นี่ก็ ง่ายมาก คน
คอมแอร์ทำงานค่ะ
หน้า
ได้โลอยู่ที่
หน้า
30 ไฮอยู่ที่ 250
ฉะนั้นคือ6 7 8 9 3
อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 18 องศาอุณหภูมิรอบๆวันนี้อยู่ที่
7 ปี
32 องศาค่ะ
เจ้าของเก่าส่วนใหญ่รถภายใน5 ปีเนี่ยรถที่งอแง มันจะเริ่มงอแงในสิ่งที่60 70ไปหรือ คนถ้าใช้รถ ข้าราชการพยาบาล ออกบ้านเช้า บ้านเช้าหาแอร์ง่ายไป เช้า 2 ปีที่จะ รถไฟรถ เข้า ทำงานนี้หรอก รถมันแบบเคยทำงานหนักนี้อย่าง มันจะเลย เจอ อะไรเสื่อมไว คนที่เป็นสบายใช้รถเรื่อง ตึ้งช่วงเปิ้นบอก รถเก่า5-6 ปี เปิ้นไปยาการเจ้าไปจอดในห้อง มันออกมานี่นะโอ้เป็น 10 โมง 11 โมงเป็นบ่ายโมงเอาไปจอดไฟ
ตอนนี้ปรับระดับน้ำยาแอร์มาที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความเย็นด้านนอกค่ะ
กรองน้ำยาแอร์แล้วเติมน้ำยาแอร์ แต่อันเนี่ยต้องเปลี่ยน สวิตช์เพชเชอร์ให้ตัวหนึ่ง เมื่อกี้บอกไว้
ตรวจเช็คนะคะ เจอตัวสวิตช์เพชเชอร์ตัวนี้นะคะ เสีย1ตัว เพราะว่าสั่งงานพัดลมแต่ speed 2นะคะ คอมแอร์ตัดพัดลมหยุด คอมแอร์ทำงานก็สั่งงาน speed 2 speed 1หายค่ะ
ปวดหัว
ตรวจเช็คกรองแอร์นะคะ
นี่เปลี่ยนครั้งสุดท้ายหมื่นแล้วยัง โอเค นะ ปีแล้วเคยเปลี่ยนแล้วยังอ่ะ
แต่รถมันบ่ได้เข้ามาห้องแก
เอาว่าแล้วรถอาจารย์ตามกิ๊กเหมือนกันดำเหมือนกัน
สภาพกรองแอร์ค่ะ
อันนี้ ตะกี้ได้ความแรงลมเซาเอสเนาะเราปิดฝาแล้วนี่เราปิดฝาแล้ว เราดูว่าตัววัดสีส้มนั้นมันได้ความเร็วลมได้ไหม
ก็ เศษดินนะคะ เศษฝุ่นเต็มกรองแอร์ตัน
มีตัววัดแรงลมเพราะหลายคนเคยฟังความดี
ตอนนี้ไม่มีกรองแอร์นะคะ เปิดพัดลมอยู่ที่ speed 4 แรงลมที่ได้ออกมาก็ได้อยู่ที่ 23 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ได้
เซตอะไหล่เก่าและอะไหล่ใหม่ของรถ Toyota Vios ค่ะ ก็จะมีเปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์ 1 ชิ้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของเก่าของลูกค้า มีเปลี่ยนตัวสวิตช์เพชเชอร์นะคะ สั่งงานพัดลม ตัวนี้จะเป็นของใหม่ อะไหล่ใหม่ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซ่ ตัวด้านบนจะเป็นของเก่าของลูกค้าค่ะ เปลี่ยนลูกยางโอริงจุดที่ถอดเปลี่ยนอะไหล่ เติมน้ำมันคอมแอร์เพิ่ม ตัวน้ำมันคอมก็เลือกใช้ ND Oil 8 มาตรฐานเดนโซ่ค่ะ มีเปลี่ยนกรองแอร์ 1 ชิ้นค่ะ ก็จะเป็นกรองแอร์เก่าของลูกค้านะคะ สภาพค่อนข้างอุดตัน ก็จะเป็นตัวกรองแอร์ใหม่ที่เปลี่ยนให้ กรองแอร์ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานโปรเทค ตัวกรองแอร์ก็เขียนเลขไมล์วันที่เปลี่ยนให้เรียบร้อยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเซตอะไหล่ ของรถ Toyota Vios ค่ะ